โอ้ย สวัสดีครับ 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 ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน โอ้ย โอ้ คนดูเยอะจังวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิดถึงทุกๆคนมากๆเลยครับ คิดถึงมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ เอ้ย เอ้ย ไม่หลับไม่นอน คุณพี่ต่อของผมที่รัก ยังไม่นอน ยังไม่นอน ยังไม่ได้นอนแล้วจะสิบโมงเช้า สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกๆคนเลย ทำไมหน้าใสมาก ฟิลเตอร์แหละ ดู ดูได้จากฟิลเตอร์แหละ อ่ะ ลองแค่เอาฟิลเตอร์ออกก่อน อ่ะ นี่คือไม่มีฟิลเตอร์ทุกคน ก็มีสิว ลืมผมแล้วจริง ไม่จริงครับคุณเอ็ม คุณเอ็ม สวัสดี สองพันเจ็ดร้อย คนด้วยครับ โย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  สุวิทย์สวัสดีครับผม สวัสดี คนนอนดึกเพราะว่าวันนี้ หลายๆคนน่าจะกลับบ้านกลับช่องกันที่ต่างจังหวัดต่างจังหวัด มีปัญหากับทรงผมมากตอนนี้ทุกคน เป็นสิวทุกคน สวัสดี โอ้ จะสามพันคนแล้ว สวัสดีครับ ไฮลาบูครับใช้ได้ เออ ขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์ได้ปะ เพิ่มเติมคือผมยาวขึ้น สวัสดีครับมีครับ สวัสดีครับ เย่เย่เย่ก็อย่าอย่าวันนี้มาไลฟ์สดละเอาให้หายคิดถึงกันนะฮะ เพราะว่าหลายคนคงไม่ได้เจอกันนะ แล้วก็ อยาก <laughs> ใช่สิวเด่นมากทุกคน ยังไงครับคุณออม มันเกินไปยังไงครับ คุณกิฟต์ยังไงครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลย น้องรักผมหายไปเยอะแยะเลย ก็ ก็อย่าลืม หล่อจุงว่ะ ไม่ไม่ไม่เราจะบอกว่าฝาก TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งแหละ แล้วก็ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณพี่เมย์ พี่ก๊อฟ อ่า ใช่ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ทำให้เรามาตรงนี้ได้นะครับ อืม ก็มีความสุขมากแหละ แล้วก็ตอนนี้ผลงานของพี่เมย์ที่ออกมาก็จะมีบังเอิญรัก สนุกมาก เราไปดูมาแล้วครับผม มาฮากิตะ ยะ อ่ะ ก็สนุกมากสนุกสุดๆเลย เราชอบเราชอบมินแปนน่ารักน่ารักเหมือนเดิม น้องเล่นดีครับ ชอบชอบชอบแล้วยังบอกยังบอกพี่มีเลยว่าเออน่ารักมาก ตัดสินใจถูกมากเลยพี่ที่แบบเริ่มเริ่มใหม่อะไรอย่างงี้น่ารักมากน่ารักมากๆครับผม งั้นแกล้งก่อน อืมคุณอเล็กซ์ของผมส่งมาแล้ว อันนี้คือมัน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 เป็นอย่างนี้เลยล่ะ มันมีให้เลือกไหมอะ ใช่มินแปนน่ารักมากน่ารักมากๆจริงๆครับ จากใจจริง อืม พี่ไม้นอน ตอน เราจะไปทำให้แกมันหายไปให้ได้ทุกคน อะไร <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูได้เลยซึ่งตอนนี้ ไม่รู้ว่าพี่เมย์เขาออกมาประกาศหรือยังเรื่องช่องเรื่องเวลาหรืออะไรยังไงฮะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับรับรองว่าได้ดูแน่นอนสนุกมากๆแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวฝากทั้งตัวไม้ฝากพี่มิวพี่กัฟด้วยแล้วก็ ฝากน้องๆด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเข้ามาตั้งใจมากๆอืม จริงๆกินยัง คะยังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ ใช่ ทุกคนเดี๋ยวเราไปนอนกันไหมวันนี้สนุกไหมครับพี่ไม้สนุกมากๆค่ะสนุกมากๆคุณเอ็มครับเดี๋ยวคุณรอใน Apex ได้เลยครับผมจะเล่น Apex ครับไหนมันเข้ายังวะ เนี่ย เอ็มเล่นต่อปะหรือจะนอนแล้ว <laughs> พี่ไม้อาบน้ำได้ค่ะได้เดี๋ยวอาบน้ำนะคะ พี่ลูกปัดสวัสดีครับผมหาขอคอหาพี่ลูกปัดหน่อยนะครับ คิดถึงทุกคนเลยขอ ขอคอหาพี่ปัดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ็มรอแป๊บหนึ่ง ขอข้อหาพี่ลูกปัดแป๊บหนึ่ง พี่คนนี้น่ารักมาก ผมไม่ได้เจอพี่ลูกปัดมานานมาก พี่ลูกปัดสวัสดีครับ
ใจมาก สวัสดีค่ะ
เออ ไม่เจอนานมาก พี่เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหม
สบายดีเป็นไงบ้างขับรถอยู่นะ
เออรบกวนเวลาแป๊บเดียวพี่ ผมคิดถึงพี่ไม่ได้คุยกันเลย
คิดถึงนะคะโซมมากอยู่ๆก็กดมาดูซีไอมากเลยอ่ะตอนนี้ติดตามเวอร์บอกเลยว่า ยังไงเนี่ยเล่าสิ เมื่อไหร่เมื่อ
ก็เดี๋ยวมีทานไทยสองพี่ลูกปัดชอบไหม เคยดูหรือเปล่า
เอาดูแบบติดเลยดูแบบติดด้วย
ผมชื่อในเรื่องชื่อ
อ่ะไอ้อันนี้อ่ะพูด
โป๊ะละ มีคนโป๊ะ
เออไม่แต่ติดแต่ติดมากเดี๋ยวก่อนนะ อะไรนะ ทุกคนช่วยดูช่วยหน่อยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องจำชื่อ แต่ว่าถ้าถามเรื่องแบบบทอะไรอะไรจำได้หมดเลย
ผมเล่นเป็นยังไง
นี่คือเรื่องจริงตรงนี้เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ดื้อมากในเรื่องจะเป็นแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยดุกดิกดุกดิกในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่เหรอ ผมเล่นเป็นหมอ
ใช่ อะไรนะ
ผมเล่นเป็นหมอในเรื่องอะพี่
ไม่ หมออะไร
เอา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 พี่ลูกปลา
นี่ ไม่ไม่หมอนะ เรื่องอะไรนะ
เล่นเป็นอะไรเล่นเป็น เทคโนไม่ใช่เทคโน
เออเทคโน ไม่หมอเทคโนอุ้ยน้องเทคโน จำได้จริงๆเอาจำได้จริงๆนี่ติดมากบอกเลยว่าแบบ ชอบมากจริงๆอันนี้เรื่องจริง ชอบเทคโนมากนะคะภูมิใจกับเทคโนตลอดเวลา แต่ต้องแต่แต่อันเนี้ยพระเอกอุ้ยเราพูดได้ปะวะมันจะมีปัญหาปะพระเอกเป็นเป็นเอ่อเป็นเกย์
อ๋อใช่ในเรื่องเป็นเกย์ซึ่งมาชอบผู้ชาย
นาง เออแต่ว่าอีกคนนึงก็ไม่ใช่นางเอกนะเป็นพระเอกที่เป็นนางเอกอะเป็นผู้ชาย
ชอบมีความฟิน
คราวเนี้ย ชอบมากชอบแบบชอบมากแต่คำถามคือผู้ชายเขา โดนรับตลอดเหรอในเรื่อง <laughs> นี่ชอบมากนะ
เฮ้ยคุณ
จริงแล้วติดมากอันนี้พูดเลยติดมากค่ะเทคโนค่ะติดมากจริง เทคโนน่ารักมากทะเลนมากในเรื่องนะคะไม่และ อี พี นี้เทคโนมีความรักไหม
อ่ายัง ยังไม่มีพูดถึงครับพี่แต่ก็มีบทบาทอยู่ใช่
อุ๊ยติดตามมากจริง
โอเค
อันนี้
เนาะนั่นแหละเราก็เวลาไม่นานหรอกแต่ยังไงก็อยากอยากไปเที่ยวที่อ่าบ้านช้างของพี่ของพี่
มองช้างคาเฟ่มาเลยมองช้างคาเฟ่นะเทคโนนะ
เออมอช้างคาเฟ่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปหา
มา มาเมื่อไหร่อ่ะมาคนเดียวเลยเดี๋ยวดูแล
ใช่ เออได้ เดิมๆนะฮะยังไงฝากด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาไปถ่ายแล้วเดี๋ยวมาแท็กไปนะฮะทุกคนก็
โอเค
เที่ยวได้สนุกมากๆ แล้วก็มีโชว์ต่างๆด้วย แล้วก็ตอนนี้เป็นร้านกาแฟด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมองช้างคาเฟ่ค่ะ
เออช่วยกันขายของ โอเคครับผมครับ
เราเคยร่วมงานกันอะไรเอาพูดให้ทุกคนฟังก่อนเราเคยร่วมงานกันครั้งอะไร
ใช่เราเคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งตอนที่ไปถ่ายของ อืมที่พี่กอล์ฟธันวาลินพาไปอะครับพี่
ใช่ค่ะเราเคยไปครั้งหนึ่งซึ่งตอนนั้นประทับใจมากเลยอะน่ารักมาก
ใช่ใช่ อืม
ตอนนี้เป็นคนติดตาม
ตอนนี้ตอนนั้นผมแก่ขึ้นเยอะเลยพี่
ตอนนี้ดังมากเลยนะปังมาก แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากนะคะทุกคนติดตามติดตามต่อไปเพราะว่าเขาน่ารักมากจริงๆน่ารักแบบเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจนวันนี้ประสบความสำเร็จมาก เขาก็ยังน่ารักมากแล้วก็ภูมิใจมากคือดูหนังเรื่องเนี้ยซีรีส์อันเนี้ยเรารู้สึกตลอดเลยว่าแบบ เฮ้ยไม่
อ้าว <laughs> หลุดละ
จริงเลย
อืม ครับ
แต่มีปัญหาเรื่อง
ก็เดี๋ยว
ที่ยังจำชื่อพระเอกนางเอกอันนั้นยังมีปัญหาเลยนะแต่คือจำเนื้อเรื่องจำเนื้อทุกอย่างเพราะเป็นคนชอบมากติดมากจริง
แล้วก็อย่าลืมไอ้ฟุกด้วยนะพี่ไอ้ฟุกมันไปไกลมากเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
ไอ้ฟุกเล็กอ่ะ
ไกลมาก
อืม
ฟุกไกลมากเลยฟุกนี่ก็ติดนะ เรื่องฟุกด้วย ก็ติดเหมือนกันติดมากอืมติดเหมือนกันชอบมากค่ะเป็นสาววาย
โอเคพี่ครับ เดี๋ยวมาก็คงไป พักผ่อนละ มาพี่เนอร์คิดถึง
ฝันดีนะขอบคุณที่แบบว่าทักทายเจอกัน
ได้ครับบ๊ายบายครับ